สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแม่แม่ FC วันนี้เราก็มานะคะกองหญ้า <laughs> กองต้นสับปะรดค่ะ จากน้องหญิงนะคะ น้องหญิง ลูกสาวคุณหมอมนเด็ดดวงนะคะ ได้มอบคะแนนให้มาซื้อต้นสับปะรดนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานนี้มาส่งตอนช่วงเย็นๆแล้วค่ะ แม่ FC ขอกราบขอบพระคุณน้องหญิงนะคะ กราบขอบพระคุณน้องหญิงเป็นอย่างสูงเลยค่ะ น้องหญิงขอให้มีแต่ความสุข มีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนา คุณตาก็ รถเข็นอยู่ไหนคะ
โอ้ได้ยา
คุณตา
ได้สับปะรดขอบคุณครับ ขอบคุณน้องหญิงขอบคุณคุณอาจารย์น้ำมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับ ที่มอบสับปะรดให้กับน้องช้างนะครับ เช้ามาก็ได้กิน หญ้าไม่มีแล้ว
เอาไปให้ช้างกินไป
หญ้าหมดแล้วหญ้าหมดแล้ว
เอาไปให้น้องช้างกินไป เอาตาคือเอารถเข็นมานำ
รถผมยังเก็บผลิอยู่
ตาก็ชอบ เดี๋ยวเราจะขนสับปะรดไปให้น้องช้าง กินกันนะคะแม่ นี่นะครับขนาดอากาศตั้งแต่เช้าเลยแม่ยังร้อนแล้ว น้องสงน้องมัง ป้าเปิ้ลเอาทานสับปะรดนะลูก เราก็จะทยอยเอามาให้ทานเนาะเรื่อยๆนะคะ สาวสวยประจำซุ้ม ขอบคุณแล้วป้าเปิ้ลขอบคุณแล้ว ขอบคุณสวยๆขอบคุณค่ะ
ของไม่ไรทอง
นี่ป้าเปิ้ล
ไรทองเลย
เอาไหนแม่มาลัยทองขอบคุณแล้ว ขอบคุณแล้วคนสวยแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไหนสงกรานต์ขอบคุณแล้ว สงกรานต์ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแล้ว
ขอบคุณครับแล้วขอบคุณครับบ่มีแนวหล่อ
คนสวยคนสวยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเลยครับเลยครับ
ฮึดอ่ะเออเออเออ
เฮ้ยโอ้ดีใจ
แต่เช้าเลย เอา คนสวยอีกท่านหนึ่งนะ
กะละมังไหนกะละมังขอบคุณแล้ว ขอบคุณที่สวยขอบคุณค่ะสวยแล้วนี่จ้าสวยจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พอดี ไม่มีแล้วนะคะคุณแม่ หญ้าบ่มีแล้วค่ะหมดแล้ว ขนาดเราเปิดน้ำไม่หยุดเนาะ เดี๋ยวพาไปชมแปลงหญ้านะคะ เปิดน้ำไม่หยุด <laughs> น้ำก็ไหลอย่างสี่แหละค่ะคุณแม่ แต่ว่ามันก็ไม่ทันนะคะสำหรับช้าง5เชือกนี่ ไม่ได้กินเชือกเดียวนะคะปกติก็ถ้าเชือกเดียวก็ทันอยู่นะ แต่นี่ช้าง5เชือก อุ๊ยตา ต้นบักนาวเมิดเลยแหงตายแล้วนะ เนี่ยคุณตาก็เล็มหญ้านะ เอา เนี่ยค่ะมีแค่นี้เองแม่ๆเอา นะ แม่จ๋ามาดู นี่ หญ้าแห้งหมดเลยนะคะ หญ้าแห้งหมดเลย <laughs> ปกติหญ้าของเราก็จะแน่นโอ้ย ต้นมะนาว โอ้ย แม่จ๋า มะนาว3ลูก 3ลูก20 3ลูก20คอย <laughs> แต่เราจะซื้อในตลาดเนาะเนี่ย3ลูก20นะคะแต่เหี่ยว อ้าวลากสายยางมานี่หน่อยเด้อนี่นะตายคุณแม่ นี่แหละค่ะ ตายหมดแล้ว คุณตาก็หาเล็มไอ้ที่ต้น สูงๆหน่อยนะคะ ดูทั่วสวนเพื่อจะให้ น้องสงกรานต์กับน้องกะละมังนะคะ ก็เล็มตรงนั้นตรงนี้ แต่วันนี้เล็มตรงนี้แล้ว แล้วพรุ่งนี้จะเล็มตรงไหนเนาะนี่ ยังคิดอยู่เลย เอา อันนี้ก็แห้งกรอบเลย แห้งๆอย่างนี้ก็ต้อง เล็มนะคะ เพราะไม่มีแล้ว เขาเปิดน้ำอยู่นะคะแม่ๆ แต่สวนเราก็กว้างไปหน่อย มันก็แค่นี้ค่ะ ถ้าเราใช้น้ำเยอะ มันก็จะไม่มีน้ำให้น้องช้างได้ดื่มได้ทานเนาะ โอ้โห เฮ็ดจะได เฮ็ดจะได ดูนะคะแม่ๆ นี่ มันเหี่ยวหมดเลย หญ้านี่เหี่ยวหมดเลย มันร้อนมากนะคะ หญ้าเหี่ยวหมดเลย หญ้าในสวนเรา สงกรานต์เอ้ย กะละมังเอ้ย จะกินได้บ่ล่ะ นี่นะ คือน้ำไม่ทั่วถึงนะคะ น้ำไม่ทั่วถึง ทำยังไงดี นี่ หมดเลยค่ะแม่ๆ จ๋า โอ้ ทำยังไงดี เหี่ยว เหี่ยวหมด เฮ็ดจั่งใด เฮ็ดจั่งใด ปาด กรอบเลยตัวนี้ ฮ้อนอีหลี อันนี้ที่น้ำมาถึงนะคะ ตรงนี้ที่น้ำมาถึง แต่จะเขียว พรุ่งนี้สงสัยคุณตาคงจะตัดตรงนี้แหละ <laughs> เฮ็ดจะได เฮ็ดจะได ตรงไหนมีน้ำมาถึง เป็นหยังมันมี คือมีน้ำค้างลงอยู่ หม่องใดบ่มีน้ำ สงสัยมันจะเป็นไอจากน้ำที่มันอยู่ในพื้นดินเนาะ นี่ <sighs> บ่มีคำสิเว้าเลยค่ะคุณแม่ๆ หมดแค่นี้นะคะ พาชมสวน ชมความแห้งแล้งเนาะ <coughs> ฝากขอบคุณนะคะ อาจารย์หมอมนต์เด็ดดวงนะ ก็น้องหญิงนะคะ ที่ส่งคะแนนมาให้ซื้อต้นสับปะรดนะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ